ใครที่กำลังขับรถ Camry รุ่นนี้อยู่นะครับ ที่เจอปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่าง ทางเรามีทางออกพร้อมแก้ไขครับ ติดตามชมคลิปนี้เลยครับผม พบกับผม Ohm XenonRA Garage นะครับศูนย์อัปเกรดระบบไฟหน้ารถยนต์มาตรฐานนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไขปัญหานะครับสำหรับรถรุ่นนี้คันนี้นะครับ เป็น Toyota Camry เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดเลยนะครับ รุ่นนี้ลูกค้านะครับ ชอบคิดว่าการใส่หลอดซีนอน หรือหลอด แอล อี ดี จะทำให้ไฟหน้าสว่างนะครับ เป็นความคิดที่ผิดนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลย มันจะไม่สว่างครับ เพราะอะไร เนื่องจากลูกแก้วเดิมมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในนี่คือไหม้หมดแล้วนะครับ ดูภายนอกเผินๆนะครับ อาจจะดูไม่รู้ นี่คือลูกแก้วที่อยู่ในโคมนะครับของเดิม ขนาดเลนเพียงสองนิ้วเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเป็นเลนขุ่นนะครับ จึงทำให้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง ด้านในของโคมเดิมนะครับ เมื่อแกะออกมาจะเป็นแบบนี้ ฐานรีเฟกด้านในไหม้หมดแล้วนะครับ คุณลูกค้าลองนึกนะครับ ผมว่าถ้าเราใส่หลอด แอล อี ดี เข้าไปด้านใน ในเมื่อแสงโฟกัสนะครับ มันไม่สะท้อนแล้ว ไฟหน้าก็จะไม่มีความสว่างนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวลูกแก้วใกล้ๆก่อนนะครับ อันนี้คือโปรเจคเตอร์ Link ทู นะครับ Link ทู แท้นะครับผม สังเกตนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับจะเป็น clear lens นะครับ ซึ่งจะต่างจากของเดิมมากนะครับ ของเดิมจะเลนแค่สองนิ้วเท่านั้น ของ Link ทู จะเป็นขนาดเลนสามนิ้วแท้นะครับผม และที่สำคัญของเดิมเป็นเลนขุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเลนใสนะครับ ซึ่งให้ความสว่างได้มากกว่า และที่สำคัญสิ่งสำคัญเลยครับ คือชุดหลอด Link ทู ที่ไม่เหมือนกับชุดซีนอนอื่นนะครับ ตัวหลอด Link ทู ตัวนี้จะเป็นหลอดซีนอน special นะครับ ซึ่งจะให้ความสว่างได้มากกว่าหลอดซีนอนชุดอื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ ทีนี้ดูลูกแก้วแล้วเรามาดูแสงกันนะครับ เปิดไฟเลยครับ อ่า ซีนอนของทางร้านเรานะครับ จะเป็น fast bright คือติดเร็วไม่มีโหลดแสงนะครับผม ทางเราจะ setting มาตรฐานทุกครั้งนะครับ และนี่คือความเข้มแสงที่แผ่นป้ายตั้งไฟ ของเดิมนะครับ คันนี้แสงมองไม่เห็นเลย คือเปิดไฟหน้าออกมาแล้วครับ จะไม่เห็นความเข้มแสงที่แผ่นป้ายตั้งไฟเลย แต่ของเราเมื่อติดไปแล้วนะครับเสียงความเข้มแสงเข้มมาก ระยะตรงนี้นะครับผมโฟกัสนะครับ โปรเจคเตอร์ cut off จะต้องคมตรงกันชัดเจนแบบนี้ และความสำคัญของโปรเจคเตอร์ Link ทู เลยนะครับ คือตัวนี้เป็นระบบ bi-xenon มีทั้งไฟสูงและไฟต่ำในตัวแบบนี้ครับตบสูงครับ ไฟสูงนะครับของโปรเจคเตอร์จะทำงานด้วยนะครับแถมไฟสูงของเดิมก็ยังติดปกตินะครับ ไฟสูงโปรเจคเตอร์จะช่วยในเรื่องความไกลที่มองเห็นนะครับซึ่งของเดิมมันกระจายอาจจะเห็นได้ในระยะกว้างแต่โฟกัสตรงกลางไม่ชัดมากแต่ไฟสูงของโปรเจคเตอร์นั้นนะครับจะทำให้โฟกัสตรงกลางมองเห็นได้ชัดเจนซึ่งระยะไฟสูงที่พุ่งไกลออกไปห้าร้อยเมตรนะครับผมจะทำให้มองเห็นถนนทั้งเส้นเป็นแนวทางยาวๆเลย สำหรับคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์นะครับมีเพิ่มเติมคันนี้นะครับคือการเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ใหม่นะครับของเดิม ซึ่งจะเหลืองมากนะครับ นี่ของเดิมนะครับ กรอบหน้าเลนส์เดิมจะเหลืองขุ่นแล้วนะครับอันนี้คือขัดไม่ไหวแล้วนะทางเราได้ทำการเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ใหม่เข้าไปนะครับก็เป็นทำการเรียบร้อยนะครับหากลูกค้านะครับท่านใด ที่สนใจกับการอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์นะครับเพิ่มความสว่างในการใช้งานแทนลูกแก้วเดิมนะครับทางเรามีลูกแก้วให้เลือกหลายรุ่นนะครับมีราคาเริ่มต้นแต่หลักพันนะครับถึงหลักหมื่นความสว่างก็จะต่างกันไปตามคุณภาพนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกดูเกรดที่ร้านก่อนได้ทางเรามี test แสงจริงให้ดูนะครับพร้อมวัดแสงก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งให้ดูนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook นะครับ Ohm XenonRA Garage นะครับร้านตั้งอยู่ที่ซอยสายไหมสามสิบเก้าหรือตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ